สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเหรียญยันต์สวนเหมือนเดิมนะครับเจริญพรบนยันต์สวนนะครับแต่เป็นหน้ากากอัปปาก้า นะครับ สร้างน้อยเหมือนกันนะครับสร้างน้อยเหมือนกันเรามาดูกันนะครับ รีวิวให้ดูเลยนะครับเหรียญนี้เหมือนเดิมนะครับ600รวมส่งนะครับนี่เป็นหน้ากากนะครับหน้ากากเห็นไหมครับมีหน้ากากซ้อนมานะครับความสวยสดงดงามนะครับความสวยสดงดงามของเหรียญความแวววาวของเหรียญนะครับเลขโค้ด892นะครับ892รวมกันได้19นะครับลงท้ายด้วย9ก็จะสวยๆนะครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ครับวิ่ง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 เลือกชมกันเอาเลยนะครับ อยากจะซื้อก็จัดไปนะครับอยากจะซื้อก็จัดไปแต่ดูให้รักดูให้ชอบก่อน นะครับ เหรียญมีความสวยสดงดงามนะครับมีความสวยสดงดงามมีหน้ากากนะครับองค์นี้มีหน้ากากไม่ใช่หน้ากากเงินนะครับเป็นหน้ากากอัลปาก้า นะครับนี่ครับหลวงปู่พัดนะครับ หลวงปู่พัดนะครับเจริญพรบนนะครับเจริญพรบนไข่ปลานะครับไข่ปลา นะครับ ด้านหลังดูโค้ดนะครับโค้ดเนียนๆเลยนะครับ892 19นะครับรวมกันแล้ว19นี่ครับโค้ดชัดๆนะครับตัวหนังสือชัดๆนะครับผมยันชัดๆเลย ใครวิสกิจมาเลย600 บาทไทยนะครับ600 บาทไทย แนะนำก่อนนะครับแนะนำก่อนจะเช่าซื้อเช่าหาควรศึกษาก่อน นะครับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในช่องผมนะครับ ไปศึกษามาให้ดีก่อนนะครับชอบหรือไม่ชอบตัดสินใจช้าๆไม่ต้องรีบ นะครับผมไม่ได้เอาเปรียบผู้บริโภค นะครับเพราะฉะนั้นดูให้ชอบดูให้รักก่อนนะครับพระเขาเลือกคน หรือคนจะเลือกพระนะครับแล้วก็มาตามลุ้นกัน นะครับเห็นไหมครับถ้าเราสังเกตนะครับก็จะเป็นหน้ากากนะครับนี่เห็นไหมครับมีหน้ากากครอบอยู่อีกหนึ่งชั้นนะครับนี่ เป็นหน้ากากอัลปาก้านะครับเป็นหน้ากากอัลปาก้า นะครับเห็นไหมครับดูด้านนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยลองจากลายธงชาติเลยนะครับลองจากลายธงชาติเลย นะครับดูกันให้ชัดดูกันให้ชอบนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเจริญพรบนยันต์สวนนะครับหลังยันต์สวนนี่ยันต์สวนแบบนี้ นะครับนี่ครับ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเหรียญสวยๆเหรียญงามๆนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆปิดไปนะครับก็จะได้ดูรายละเอียด จากในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับรุ่นนี้ตัวหนังสือไม่มีที่ติเลยนะครับ ผมถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามมากๆนะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอักขระนะครับความคมของตัวหนังสือนะครับเห็นไหมครับ มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ควรมีสะสมเป็นคอลเลกชันไว้นะครับ สวยงามมากๆครับสวยงามมากๆนะครับอย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับมารับชมความสวยงามของพระเครื่อง ในปี63กัน นะครับสำหรับรุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทวดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะทยอยมาแบ่งปันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับที่เสียเวลามาสลับ รับชมกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ